สวัสดีครับพี่พี เอฟ ซี เนี่ยขอเข้ามาว่าน้องปอนขอให้ปลูกต้นหอมนะครับแบบเมล็ดให้ดูหน่อยเพราะยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะต้นหอมตัวนี้ถ้ามันเกิดจากเมล็ดขึ้นมาแล้วมันเจริญเติบโตง่ายทนแตกกอได้ดีมากนะครับนี่นะฮะอันนี้ดูไซส์ก่อน นะให้เห็นนะอันนี้ลงแปลงเนี่ยผมก็จะเอาน้ำหมักปลาทะเลมาลดเป็นประจำนะครับเห็นไหม แต่ถ้าคุณให้เยอะนะปลาทะเลเนี่ยคุณระวังหน่อยแล้วกันมันจะเป็นแบบเหมือนมีความมันอันนี้มันใบแก่แล้ว คุณก็จะใส่เยอะแล้วกันนะครับถ้าใส่เยอะเนี่ยไม่ดีให้ใช้น้ำหมักปลาทะเลเนี่ยปริมาณเหมาะสมนะฮะอย่างเช่นพ่นทางใบก็ประมาณ สองถึงห้า ช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบ ลิตรถ้าให้ทางดินนะฮะก็ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งต่อสองร้อยนะให้เท่านั้นแหละแต่เน้นให้บ่อยๆไม่ต้องให้เยอะนะครับพืชเนี่ยไม่ได้แบบกินเยอะเหมือนคนเนาะแต่ว่าให้เป็นประจำเขาได้ดูดซับธาตุอาหารสังเคราะห์แสงแล้วก็เอาของใหม่มานี่เจริญเติบโต ให้เห็น แล้วเวลาการขยายในในในแปลงนี้นะฮะก็คือ ผมทำแบบง่ายๆเลยสมมติว่าผมจะขยายอันนี้จากต้นเดียวนะ เขาแตกกอได้ดีเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยผมเอาให้ดู อันนี้ผมจะไม่ถอนนะเพราะว่ามันกำลังสวยนะครับจริงๆมันทนแล้วก็อายุยืนมันไม่ค่อยได้โละง่ายๆนะฮะเนี่ยเห็นไหมระบบรากเขาโตดี ถ้าผมอยากขยายไม่ทำไม่ยาก การปรุงดินก็ง่ายมีแค่ปุ๋ยคอกมีดินเท่านั้นแหละ ส่วนจะใส่แกลบเผาหรือขี้เค้กอ้อยหรือพวกปุ๋ยหมักใบไม้อะไรเงี้ยได้หมดอันนี้จากต้นเดียวนะครับพวกนี้ก็ต้นเดียวหมดเลยนะ มันจะแตกไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือข้อดีของ ต้นหอมพอเมล็ด ปลูกจากเมล็ดเฮ้ยมันได้เหรอเดี๋ยวเอาเมล็ดให้ดูด้วยเนี่ยเวลาพี่น้องจะปลูกต่อไปพี่น้องทำแบบนี้ จากหนึ่งต้นนะครับมันจะแตกไปเรื่อยๆอันนี้ก่อนอันนี้แรกๆนะเคยให้น้ำหมักปลาทะเลแล้วก็ไม่ได้ให้เพราะว่ายกออกไปเนี่ยสังเกตมันเลยเล็กหน่อย แต่ว่าการแตกกอดีนะครับถ้าให้น้ำหมักปลาทะเลเป็นประจำเนี่ยทั้งแตกกอทั้งใหญ่นะฮะเนี่ยคุณเห็นไหมต้นนึงอ่ะ คุณเด็ดแบบนี้เลยนะครับแล้วคุณก็ทำแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย อันนี้คือ แล้วก็เด็ดเด็ดรากแบบนี้นะฮะหมายถึงว่าถ้าคุณพอแล้วเดี๋ยวจะสอนวิธีการเพาะอยู่ เนี่ยแบบนี้ฮะพี่น้องแล้วคุณจะไปย้ายในกระถางใหม่ก็ได้หรือจะปลูกลงแปลงเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ผมผมจะเตรียมแปลงปลูกอย่างอื่นนะอันนี้ผมสาธิตให้ดูนะคุณก็เจาะลงไป นี่นะฮะแบบนี้ ปึ๊บ แบบนี้ ต้องเด็ดใบนะถ้าแบบว่าคุณย้ายกอพอเวลาผ่านไปมันก็จะค่อยแตกใบใหม่ขึ้นมานะครับเป็นแหลมๆขึ้นมาใหม่แล้วก็จะแตกกออีกแบบนี้ สาบานนะครับถ้าไม่ใช่ให้ฟ้าผ่าเลยคือจากต้นเดียวแบบนี้เลยแล้วมันจะแตกมาเป็นหลายต้น ตอนนี้มันเพิ่งเข้าฟอร์มนะครับ เดี๋ยวมันจะแตกเยอะเยอะแบบนี้เลยอันนี้คือกอเดียวพี่น้องดูแล้วกันว่าคำว่าแตกกอดีจากกี่ต้นนะฮะเนี่ยคือมันอันนี้คือปริมาณหัวเยอะคุณจะขยายต่อก็ได้นะครับ เนี่ยแบบเนี้ย เยอะมากพี่น้องดูแล้วกันอันนี้คือจาก ต้นเดียวนะครับ ปล่อยไว้มันจะแตกกอไปเรื่อยๆเนี่ยพี่น้อง ยิ่งนานยิ่งแตกกอเยอะมันจะไม่ไม่แบบว่าเป็นหัวแล้วก็อันเนี้ยสายพันธุ์เนี้ยจะเป็นแบบนี้ผมสังเกตแล้วนะฮะเป็นปีก็ช่างนะฮะอันนี้คือจาก จากหัวเดียวมันก็จะขยายไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ก่อนนั้นเนี่ยมันเป็นจากเมล็ดไงที่ที่ผมเพาะแล้วผมก็ไปปักไว้นะครับ หนึ่งเมล็ดเท่านั้นนะมันจะก็จะโต เนี่ยคุณก็ปักไปเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะปักทิ้งไว้ตรงนี้แถวนึงนะ ผมจะปักทิ้งไว้ตรงนี้แถวนึงเผื่อคลิปหน้ามาดูก็จะได้เห็น ว่ามันโตยังไง นี่นะฮะเด็ดด้วยปั๊บ อึ๊บนี่ เดี๋ยวอันส่วนที่เหลือผมจะปลูกอย่างอื่นไง เอาไว้ก่อนแต่อยากให้พี่น้องได้เห็นเผื่อแบบมีคนไม่เชื่อนะ แต่มันก็ใช้ระยะเวลาเหมือนกันนะครับ นี่ประมาณนี้แหละ ทีนี้ ก่อนที่จะมาเป็นต้นแบบนี้ได้นะครับแล้วแตกกอดีแบบนี้สายพันธุ์นี้มันเป็นยังไง นะฮะ ตัวนี้นะครับผมทดลองทั้งหลายบริษัทแล้วนะฮะบริษัทไหนก็ได้มันจะเป็นเขียนว่าหอมแบ่งนะฮะหอมแบ่งเป็นเมล็ดเมล็ดมันเป็นยังไงนะฮะจะได้รู้กันทีนี้วัสดุเพาะ วิธีเพาะเพาะยังไงบางคนเพาะเป็นเส้นได้แล้วก็ตายเลย มันมีวิธีเพาะนะครับ อันดับแรกนะครับเราใส่พิษมอสนะครับหรือมีเดียอย่างอื่นที่เราเป็นวัสดุเพาะได้ใส่ลงไป ใส่ลงไป แบบนี้ อีกนิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะนะ ไม่ต้องเยอะเปลืองเฉยๆใส่แค่นี้พอ นี่แล้วก็ลูบหน้า เอาอีกสักหน่อยให้มีความสูงประมาณอ่า หนึ่งถึงสองข้อนิ้ว นะครับพอแล้วเพียงพอแล้วแต่ถามว่าใส่เต็มเลยได้ไหมได้ไม่ผิดแต่เปลือง นะฮะ เพราะสุดท้ายเราจะได้ย้ายออกอีกหลายคนนะครับย้ายไม่เป็นนะครับก็จะไปตายในช่วงแรกช่วงแรกงอกดีนะครับมันงอกง่ายอยู่แล้ว เมล็ดเป็นหน้าตายังไงนะฮะฉีกออกมาเลย แนะนำให้เพาะทั้งหมดเลยไม่ต้องเก็บไว้หรอกฮะ เพราะว่าพวกนี้เพาะทีเดียวแล้วก็อายุมันยืนไงเนี่ย เมล็ดมันเป็นแบบนี้สีดำๆ แบบนี้นะครับ แบบนี้เลย เราก็โรย โรย โรยให้ทั่ว กะละมังเจาะรูไหมไม่ต้องเจาะนะครับ อันนี้คือวิธีการที่ผมทำนะเดี๋ยวผมจะให้ไปทั้งหมดแล้วก็เอาไปทำกันเลย รับรองได้แน่นอน ตอนนี้ผมโรยเมล็ดนะครับให้กระจายทั่วเลยนะให้กระจายทั่วแล้วก็รดน้ำไม่เจาะรูนะครับก็รดประมาณนึงถ้า วัสดุของคุณนะครับ มีความชื้นน้อยคุณก็ลดไปเยอะหน่อยแต่ถ้าวัสดุของคุณนะครับมีความชื้นประมาณนี้ เนี่ยมันชื้นอยู่แล้วนะคุณก็ลด ประมาณนี้ พอแล้วนะครับถ้าลดมากเกินไปจะเกิดความชื้นแฉะนะฮะเดี๋ยวจะเป็นเชื้อราได้ง่ายคุณก็นำกระสอบนะฮะยัดเข้าไปเลย แบบนี้ นะครับแล้วก็มัดไว้แบบนี้นะฮะ ทีนี้ก็พักทิ้งไว้สามวันจะเริ่มงอกแต่ถ้าเมล็ดเก่ามากจะประมาณเจ็ดวันมันงอกง่ายมากนะฮะหลายคนเนี่ยเพาะเป็นอยู่แล้วในขั้นตอนการเพาะพอเพาะไปสักพักหนึ่งนะครับมันจะมีรากแล้วก็เป็นต้นเล็กๆอย่าเพิ่งไปย้ายถ้าคุณยังไม่เก่งนะถ้าคุณเก่งคุณก็ย้ายใส่ถาดหลุมนะฮะได้แต่ถ้าคุณยังไม่เก่งคุณปล่อยเลยนะครับให้มันมี ความโตประมาณนี้นะครับสังเกตว่าถ้าโตประมาณนี้มันจะเป็นหัว ถ้าต้นหอมจากเมล็ดแล้วกลายมาเป็นหัวเล็กๆแล้วพี่น้องมันจะตายยากมากนะฮะเห็นไหม คือมันเป็นหัวแต่เมล็ดแล้วก็แตกกองแต่เมล็ดเลยเห็นไหมไอหัวเนี้ยมีมีหนึ่งหัวสองหัวนะครับเห็นไหม ถึงจากหัวเดียวมันจะแตกกอได้เหมือนตะไคร้ให้นึกถึงตะไคร้นะฮะต้นหอมสายพันธุ์นี้ให้นึกถึงตะไคร้เลยมันจะแตกกอไปเรื่อยๆแล้วก็มันจะ ไม่ใช่ว่าจะลงหัวแล้วก็เป็นหัวหอมแดงอะไรเงี้ยไม่ใช่ก็จะแตกไปอย่างเงี้ยพี่น้องแตกไปเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยถ้าเท่านี้มันจะไม่ตายอันนี้คือแก้ปัญหาให้คุณแล้วนะ บางคนเนี่ยย้ายยังไม่เก่งไปย้ายตั้งแต่แรกเป็นเส้นได้เป็นอะไรโดนแดดอนุบาลไม่ต้องปล่อยให้มันอยู่ในกระมังอย่างนี้แหละให้มันโตได้เท่านี้ ทีนี้คุณจะไปย้ายในแปลงนะครับหรือจะอนุบาลต่อมันง่ายแล้วเพราะมันมีหัวเท่านั้นเองอันนี้คือวิธีเพาะ นะครับถ้าชอบกดแชร์ให้คนอื่นได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับการเพาะ ต้นหอมแบ่งแบบ อ่าเขาเรียกว่าเป็นเมล็ดนะครับหลายคนยังไม่รู้เลยว่าเป็นเมล็ดสามารถเพาะได้ทุกวันนี้มีเพียงพวกหอมแดงแล้วนะที่เป็นเมล็ดนะเดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะซื้อมาทำให้ดูแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงมันได้จริงหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้นะฮะทีนี้การดูแลพวกนี้ทำให้มันต้นมันใหญ่เนี่ยทำยังไงนะครับ ก็ ต้องบอกว่าวิธีย้ายมันมีได้สองอย่างนะครับวิธีย้ายก็คือหนึ่งจากแบบนี้ปลูกลงแปลงกับสองนะครับอนุบาลให้มันอยู่ในกระถางแบบนี้ก่อนนะครับแบบนี้ก่อน แล้วคุณค่อยมาปลูกแบบนี้ คือตรงนี้ทำแบบนี้คือผมไปปลูกที่แรกผมไม่ได้มาปลูกลงแปลงหรอกพี่น้องผมปลูกในกระถางนี่แหละสี่กระถางนะฮะทั้งหมดเนี้ยผมใช้ สองกระถางนะครับเหลือด้วยนะเหลือต้นกล้าด้วยนะครับปักแบบนี้นะฮะแล้วก็ใช้ระยะเวลานานอยู่นะประมาณสัก จากเท่านี้มาถึงเท่านี้ประมาณสองเดือนนะครับสองเดือนผมจะปลูกสี่ต้นแบบนี้นะครับขนาดหน้ากว้างความยาวสองอิฐบล็อกนะปลูกได้สี่ต้นเพราะว่า ตอนแรกคุณอาจจะเห็นว่าเล็กใช่ไหมเนี่ยมันแตกกอได้เบอร์นี้เลยนะครับแบบนี้เลย นะฮะ แล้วการปรุงดินมีปุ๋ยคอกมีดินในพื้นที่มีแกลบเผาใส่ลงไปเท่านี้หรือไม่มีจริงๆเป็นดินในพื้นที่แล้วก็ เป็นปุ๋ยคอกหรือให้ดีปุ๋ยหมักนะครับใส่รวมกันหนึ่ง อ่าหมายถึงว่าความยาวอะครับหนึ่งตะละอ่า หนึ่งกระสอบแบบกระสอบยี่สิบโลนะที่เป็นปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกนะฮะต่อแปดตารางเมตร นะครับ ก็จะใส่รวมกันแล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าเสร็จรดน้ำอย่างเดียวหรือถ้ามีจุลินทรีย์ อี เอ็ม ลดโลล่าลงไปทำให้ดินมันเซ็ตตัวเร็วขึ้นพอเซ็ตตัวแล้วก็มาปักชำแบบนี้นะฮะและก็ดูแลด้วยน้ำหมักปลาทะเล มันก็จะได้ไซส์นี้เลย แต่ถ้าคุณไม่มีคุณให้พวกฮอร์โมน นมนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะไรเงี้ยมันก็พอได้ เพราะว่าพวกนี้มันโตง่ายอยู่แล้วนะแต่ถ้าผมให้น้ำหมักปลาทะเลอัดมากกว่านี้ ผมเคยปลูกได้ใหญ่กว่านี้นะ อันนี้มันยังไม่ top form นะ มันใหญ่ได้มากกว่านี้นะฮะแบบ อู้มันเท่าๆกับแง่งอ่า ต้นงาช้างอ่ะน้องๆเลยนะฮะมันใหญ่มากเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดูมันจะว้าวมากนะฮะเพราะพวกนี้มันจะโตไปเรื่อยๆเป็นไม้ประดับก็ได้ สามารถกินจริงก็ได้นะกินคู่กับส้มตำนะครับหรือเอาไปทอดไข่กินได้จริงกลิ่นเหมือนกันนะฮะแต่คุณลองมาสัมผัสก่อนว่าคุณชอบไหมมันอาจจะไม่เหมือนกับหอมหอมแบ่งที่เราเคยรับประทานกับที่มันมัดกับพวกผักชีนะครับผักชีฝรั่งอะไรเงี้ยมันจะใกล้เคียงกันแต่ไม่เหมือนกันเด๊ะๆแต่ถามว่ากินได้เหมือนกันได้นะครับแต่บางคนชอบกินฉุนตัวนี้ อาจจะตอบโจทย์สำหรับคุณสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาทำตามที่พี่ๆ เอฟ ซี บอกว่าขอขอคลิปนี้หน่อยอยากปลูกแล้วนะครับผมก็ไม่อยากให้เสียเวลานะฮะเดี๋ยวก็ทำให้เลยแล้วก็ให้เห็นเลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับที่แรกว่าจะปลูกนิดเดียวนะฮะยาวเลยเต็มแปลงเลย <laughs> สะใจมากนะฮะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวคุณก็เห็นเองฮะ